ตอนที่ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า พบกันเพียงครั้งเดียว ด้วยระดับพลังของเขาคาดว่าไม่มีใครบนแท่นนี้เป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้กระมัง สายตาเขากวาดมองเจ้าเมืองทั้งหลายอย่างไม่อดไม่ได้ แท้จริงแล้วเขาอยากท้าสู้เจ้าเมืองคนไหนกันแน่ เงาร่างสองสายบนแท่นต่อสู้กันอย่างดุเดือด กระแสปราณเดือดพล่านส่งเสียงคำราม แม้ไม่มีกระบวนท่าที่รุนแรงจนถึงแก่ความตาย แต่ไม่ว่าใครก็ไม่ยินยอมพลาดโอกาสที่มีเพียงหนึ่งครั้งในรอบห้าปี ทั้งคู่ต่างใช้ทักษะที่ดีที่สุดของตน โดยไม่มีการป้องกันใดๆเพื่อพยายามเอาชนะ คนอื่นๆที่รออยู่ข้างสนามต่างก็มองดูทักษะการต่อสู้ของทั้งสองคน เพราะมีแนวโน้มสูงมากที่ผู้ชนะจะกลายเป็นคู่ต่อสู้ของพวกเขา พวกเขาย่อมไม่มีทางพลาดโอกาสสังเกตการณ์คู่ต่อสู้อย่างแน่นอน เพียงแต่หลังจากสองคนปามือกันได้สิบกระบวนท่า คนหนึ่งในนั้นก็ถูกหมัดคู่ของอีกคนหนึ่งจู่โจมจนกระเด็นไปก่อนที่อีกฝ่ายจะกระเลือดออกมาเสียงดังพรวด จากนั้นกลิ้งลงไปจากแท่น พี่ซี น้องซี คนในตระกูลของชายวัยกลางคนที่กลิ้งลงมาพลันร้องด้วยความตกใจ แล้วเข้าไปประคองคนลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว น้องซี เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ไม่เป็นไรกระมัง ชายวัยกลางคนคนนั้นเช็ดเลือดที่มุมปากคนที่อยู่ข้างๆส่ายหน้า จากนั้นมองชายวัยกลางคนที่ยืนอยู่บนแท่น ประสานมือกล่าวว่าสมกับเป็นหมัดตระกูลเฉิง ข้าขอยอมแพ้ ออมมือแล้วชายวัยกลางคนบนแท่นประสานมือคารวะครั้งหนึ่ง เมื่อมองคนที่อยู่ข้างล่างแท่นแล้ว เขาค่อยเดินไปนั่งลงข้างๆ ทันทีที่แบ่งแยกแพ้ชนะพวกเขาสองคนได้แล้ว คนที่สองก็ลงสนามบ้าง ครั้นคู่ที่สองคารวะกันแล้ว พวกเขาก็เริ่มจู่โจมอีกฝ่ายด้วยเงาร่างที่รวดเร็วราวกับวิญญาณในพริบตาเดียว ทุกคนมองไปพลางสนทนากันไปพลาง คนที่ชนะคือผู้นำตระกูลเฉิง วิชาหมัดตระกูลเฉิงมีชื่อเสียงโด่งดังไปไกล ภายหลังได้ยินมาว่าผู้นำตระกูลเฉิงแตกฉานวิชาหมัดทองเมื่อช่วงก่อน มีพลังดุจขุนเขา พลังภายในแข็งแกร่งเป็นอย่างยิ่ง ผู้นำตระกูลเฉิงเป็นตัวเต็งในครั้งนี้ เดิมพันได้ถูกวางเอาไว้แล้ว เขาเป็นตัวเต็งที่จะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ คนอื่นๆก็ไม่อ่อนแอเช่นกัน พวกเจ้าดูคนนั้นสิ เขาคือจิ้นอีเฟิง หัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างกลุ่มแรก ส่วนคนที่อยู่ข้างๆแม้จะเป็นผู้ฝึกบำเพ็ญพเนจร กระนั้นเป็นถึงมือกระบี่ไร้เงาที่ว่ากันว่า มีกระบี่ว่องไวเป็นอย่างยิ่ง ส่วนนั่นรวมถึงคนนั้นและคนนั้นและคนล้วนเป็นบุคคลระดับหนึ่งหรือสองทั้งนั้น แน่นอนอยู่แล้วเดิมทีเมืองหลิงเซียนของพวกเราก็เป็นเมืองใหญ่ระดับหนึ่งหรือสองอยู่แล้ว หากไม่ใช่บุคคลระดับหนึ่งจะมานั่งตำแหน่งเจ้าเมืองของเขตทั้งสี่ได้อย่างไร ระหว่างที่ทุกคนสนทนากันบนแท่นเกิดการแพ้ชนะอีกครั้งแล้ว มีคนกลุ่มหนึ่งลงสนามต่อทันที ภายในอาคารหลังนั้นเฟิ่งจิ่วกวาดสายตามองแท่นข้างล่าง จากนั้นหลีตาลง คิดสักครู่ค่อยมองดูต่อ ใครในบรรดาคนพวกนี้จะเป็นผู้ชนะ ความจริงนางมองออกนานแล้ว แม้ระดับพลังของคนพวกนี้จะแข็งแกร่งแต่ยากชิงตำแหน่งเจ้าเมือง นอกจากระดับพลังแล้วยังต้องมีโชคด้วย เหตุใดถึงพูดเช่นนั้น พอจากแปดคนเหลือสี่คน หนึ่งในพวกเขาสามารถต่อสู้กับเจ้าเมืองคนก่อนและมีโอกาสจะชนะได้ แต่หากพวกเขาเลือกที่จะต่อสู้กับฉีคังก็ถือเป็นการเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ พวกเลิงว้ามองดูอยู่บนอาคารการต่อสู้บนแท่นข้างล่างผ่านไปครั้งแล้วครั้งเล่า จนกระทั่งถึงฉีคังลงสนาม คู่ต่อสู้ของเขาคือหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างคนนั้น แม้จะเป็นหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้าง ทว่าก็ไม่ได้ดูถูกฉีคังที่อยู่น้อยกว่าคนอื่น เขาพิจารณาฉีคังแล้วคารวะเชิญ ฉีคังคารวะตอบเช่นกันทันใดนั้นเงาร่างสองสายเคลื่อนไหวอย่างพร้อมเพรียง หมัดและฝ่ามือปะทะกัน ปราณพลังวิญญาณระเบิดออกมาในเวลานี้ อินเหอ เจ้ารู้จักคนที่ชื่อฉีคังหรือไม่ ผู้อาวุโสข้างๆจิบชา จากนั้นถามเสียงหนึ่ง ตัวนินเหอตาเป็นประกายเล็กน้อย เคยพบกันเพียงครั้งเดียว วันนี้เพิ่งรู้ว่าเขาชื่อฉีคัง ตอนที่ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบ ร้ายกาจมาก เขาพูดจบแล้วก็เงียบเสียงไปมองตรงไปข้างหน้า ไม่พูดอะไรอีกเพราะเวลาเพียงครู่เดียวนี้ ฉีคังก็ถีบหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างลงจากแท่นแล้ว ตอนหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างตกลงข้างล่าง คล้ายกับว่าเขายังไม่รู้ตัวเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หัวหน้าเหล่าทหารรับจ้างที่มองอยู่ข้างล่างแท่นก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว กลับเห็นว่าหัวหน้าของพวกเขาลุกขึ้นยืนก่อนแล้ว เขาปัดฝุ่นบนร่างกาย มองฉีคังที่อยู่บนพื้น ประสานมือพลางกล่าวว่า ฝีมือดี ออมมือแล้ว ฉีคังกล่าวจากนั้นถอนสายตากลับและเดินไปถึงลานกลางแท่น ไม่สนใจสายตาประวันและแปลกใจข้างล่างแม้สักนิด ราวกับว่าคนที่ถีบหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างกลุ่มแรกลงจากแท่นภายในสามกระบวนท่าไม่ได้ไม่ใช่เขา เพราะการต่อสู้ครั้งนี้แทบทุกคนต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับฉีคังใหม่ จากสิบหกคนเหลือแปดคน จากนั้นจะเป็นรอบคัดเลือกเหลือสี่คน ตอนนี้ไม่ว่าใครก็ไม่หวังให้คนของตัวเองต้องปะทะกับฉีคัง หัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างกลุ่มแรกคนนั้น เขามีระดับพลังที่แข็งแกร่ง ต่อให้เป็นพวกเขาเองก็ไม่มีทางถีบอีกฝ่ายลงจากแท่นภายในสามกระบวนท่า ทว่าชีคังคนนี้กลับทำได้ และตั้งแต่สองคนเริ่มสู้กัน สู้จนจบ หัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างไม่ได้แตะตัวถูกชายเสื้อของฉีคังเลยสักครั้ง ระดับพลังและฝีมือเช่นนี้พวกเขารู้สึกว่าใครก็ตามที่สู้กับเขามีแต่จะต้องสะบักสะบอมแล้ว ส่วนเจ้าเมืองทั้งสี่นั้น เจ้าเมืองทิศตะวันออกมีสีหน้าเป็นปกติทว่ามือกลับเคาะขอบเก้าอี้อยู่เรื่อยๆ สายตามองคนเหล่านั้นที่อยู่ข้างหน้า ในใจวิเคราะห์อย่างรวดเร็ว ส่วนเจ้าเมืองทิศใต้ จิบน้ำชาคำหนึ่งสุดท้ายแล้ว ใครจะท้าสู้กับเขา เขาไม่กังวลเลยแม้แต่น้อย เพราะก่อนหน้านี้เขาเพิ่งทะลวงระดับขั้นจึงมีความมั่นใจระดับของพลังของตนเองในตอนนี้เป็นอย่างยิ่ง แน่นอนว่าเขาไม่มีทางคาดคิดโดยสิ้นเชิงว่าฉีคังที่อายุอย่างน้อยนั้น จะมีระดับพลังเหนือกว่าเขา หากรู้เรื่องนี้เกรงว่าเขาไม่มีทางดื่มน้ำชาอย่างใจเย็นเช่นนี้ได้ ส่วนเจ้าเมืองอีกสองคนพวกเขาใช้สายตาพินิจพิเคราะห์มองคนเหล่านั้นกำลังเดาว่าสุดท้ายแล้วใครจะมีความสามารถสู้กับพวกเขา นั่งอยู่บนตำแหน่งนี้แล้วพวกเขามีอำนาจทำอะไรบางอย่างได้ เพียงแต่หากไม่ถึงขั้นจำเป็นต้องทำจริงๆ พวกเขาก็ไม่อยากเล่นตุกติกต่อหน้าคนจากสำนักเซียนอย่างไรเสีย หากถูกจับได้ พวกเขาคงไม่ลงจากแท่นนี้แน่ จนกระทั่งรอบแปดคนเหลือสี่คนสุดท้ายจับฉลากอีกครั้ง เห็นฉลากในมือตนเองแล้ว ฉีคังมองคนข้างกายครั้งหนึ่ง ข้าได้หมายเลขหนึ่ง มือที่กำลังถือฉลากของผู้นำตระกูลเฉิงคนนั้นขยับคราหนึ่ง เขามองฉีคัง คู่ต่อสู้ของเจ้าคือข้า พูดแล้วเขาก็เดินไปข้างหน้า คนอื่นๆถอยหนีไปทันที ครั้นเห็นสองคนนี้จะปะทะกันก็อดคาดเดาไม่ได้ว่าใครจะเหนือกว่าใคร ทั้งสองฝ่ายไม่ได้ใช้อาวุธหลังจากประสานมือคารวะกันแล้ว ผู้นำตระกูลเฉิงใช้วิชาหมัดคู่ จู่โจมฉีคังด้วยพลังที่ไม่ต่างจากเสือ ฝ่ายฉีคังเลือกหลีกเลี่ยงการจู่โจมเบี่ยงกายหลบ ครั้นสาวเท้ายาวๆอ้อมไปถึงข้างหลังอีกฝ่ายแล้ว เขาค่อยยกมือฟาดลงมา เห็นทั้งสองคนสู้กันแล้วเจ้าเมืองทิศตะวันออกพลันใช้ความคิด เขายกถ้วยชาขึ้นจิบน้ำชาคำหนึ่งแล้ววาง จากนั้นมองการปะทะกันทั้งสองคน หมัดของผู้นำตระกูลเฉิงดุดันดุจเสือ แฝงแรงมหาศาลส่วนท่วงท่าของฉีคังนั้นแปลกพิลึกกระนั้นฝ่ามือก็ดุดัน สองคนประมือกันเพียงสิบกระบวนท่า เขาเห็นผู้นำตระกูลเฉิงถูกจู่โจมจนกระเด็นออกไป หลังจากโซเซแล้วก็พลาดตกลงมาจากแท่น ดี มีใครที่จะมาชมการต่อสู้อยู่ข้างล่างแท่นตะโกนขึ้นมา ทำให้ทุกคนบริเวณนั้นตื่นเต้นทันที คนคนนี้ร้ายกาจมาก